ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
ครึ่งชีวิตของเราสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเลือกผิดค่ะ
เฟิร์นเสร็จหรือยัง เดี๋ยวไปทำงานสายนะลูก
เสร็จแล้วค่ะพ่อ
มาหันหลังมาเลย เดี๋ยวพ่อหวีผมให้ จะได้สวยๆ ก่อนไปทำงานไงลูก
ขอบคุณนะคะ เออ ได้เวลาแล้วค่ะพ่อ ต้องรีบไปทำงานก่อนไปแล้วนะคะ
เฟิร์น ลืมกระเป๋านะลูก
ขอบคุณนะคะ เฟิร์นจะไปหาผู้ชายที่อบอุ่นแบบพ่อได้ที่ไหนอีกคะเนี่ย
ลูกคนนี้เนี่ยโตขนาดนี้แล้วยังทำตัวเป็นเด็กไปได้ ไปทำงานได้แล้ว
เฟิร์น ดื่มกาแฟไหมเดี๋ยวเอาไปซื้อให้ จะได้มีแรงสู้ต่อ
อ๋อ ยังไม่เหนื่อยอ่ะ
ตอยเห็นเฟิร์นทำงานมาทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วว่า พักสายตานะครับ คนเก่ง
เฟิร์น งานที่สั่งได้ยังเนี่ย สั่งไปตั้งนานแล้วนะยังไม่เสร็จอีกเหรอ แล้วนี่อะไร แอบมาอู้งานรีบทำงานให้เสร็จดิเดี๋ยวไม่ทัน
จะรีบไปไหนครับคุณ ให้คนเขาได้พักบ้างสมองจะได้แล่นไอเดียจะได้มา ถ้าเกิดว่าจะรีบขนาดนี้เนี่ยเอากลับไปทำเองที่บ้านดีกว่าไหมครับ
แล้วคุณไม่มีงานทำเหรอถึงได้มาชวนคนอื่นเขาคุยเนี่ย ว่าแต่คุณเนี่ยอยู่แผนกไหนนะ แบบนี้เรียกหัวหน้าดีปะ
เฟิร์นไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเดี๋ยวเย็นนี้เราทำงานกันเสร็จเราไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
เฟิร์นรีบทำงานเถอะ งานเก่ายังไม่เสร็จเลยเนี่ยเดี๋ยวงานใหม่ก็ตามมาอีกเนี่ย
โอ้ยปวดหัว
อุ้ยเฟิร์นปวดหัวเหรอไหน ตัวก็ไม่ได้ร้อนนี่เอาพาราไหมเดี๋ยวเอาไปเอาให้
มา งานเฟิร์นติดปัญหาตรงไหนเดี๋ยวช่วยดูให้
หยุดเลยทั้งสองคนนั่นแหละเฟิร์นไม่ได้ปวดหัวเพราะว่าเหนื่อยกับการทำงานหรือว่าป่วยปวดหัวเพราะคุณสองคนนั่นแหละ
เฟิร์น เฟิร์นครับ นี่ คุณก็รู้ว่าผมกำลังจีบเฟิร์นอยู่ จะเข้ามาเป็นกขอคอทำไมวะ
ผมไม่ได้มาเป็นกขอคอ เพราะว่าผมอ่ะ ก็จีบเฟิร์นเหมือนกัน
ตะคอกใส่ผู้หญิงแบบเนี้ย ใครเขาจะชอบวะ
นี่คุณ ถึงผมจะปากเสียแต่ผมก็จริงใจ ถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรไม่ดีกับเฟิร์นแล้วก็ ข้ามศพผมไปก่อน
เดี๋ยวมึงคอยดูกูนะไอ้หนวดเฟิร์นจะต้องเป็นของกู ไม่ใช่มึง
พ่อคะ มีคนสองคนมาให้หนูเลือก คนแรกเนี่ยพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนพูดเพราะ ส่วนอีกคนนึงอ่ะเขาดูแข็งๆแต่ว่าเขาก็คอยช่วยเหลือหนูตลอด พ่อว่าเราควรเลือกใครดีอ่ะ
อืม อันนี้พ่อก็ตอบให้หนูไม่ได้หรอกนะ มันขึ้นอยู่กับหัวใจของหนูเองว่าจะเลือกคนแบบไหน
ไม่เห็นมีใครถอดแบบพ่อหนูมาสักคน ทั้งอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็ดูแลหนูดีขนาดเนี้ยหวีผมให้ตั้งแต่หนูตัวเล็กๆ จนตอนเนี้ยโตเป็นสาวสวยแหละ
จ้า สวยมากๆเลยนะจ๊ะ สวยจนหนุ่มๆมาจีบให้หนักใจ ลูกต้องค่อยๆดูไปนะ ของแบบนี้ต้องใช้เวลา แล้วหนูจะค้นหาหัวใจของหนูเจอเอง
งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ
เฟิร์น ผมมีอะไรจะคุยด้วย
ถ้าจะมาทวงงานอ่ะเฟิร์นทำเสร็จแล้ว
ผมว่าจะขอ ให้เราคบกันได้ไหม
อืม ได้สิ เฟิร์นตัดสินใจแล้วเฟิร์นจะเลือกอาม
เฟิร์น ทำบ้าอะไรอ่ะฮะทำไมเฟิร์นต้องไปเลือกมันอ่ะ ปากก็หมาหน้าก็มน
คุณทำอะไรอ่ะ คนที่ใส่ใจร้อนแบบคุณเนี่ย ผู้หญิงเขาถึงไม่เลือก เขาเลือกคนที่ใช้สมองไม่ได้ใช้กำลัง
ถึงอามจะดูปากร้ายเนี่ย แต่อามก็คอยช่วยเหลือเฟิร์นตลอด แล้วก็มีน้ำใจกับพ่อเฟิร์นด้วย ซึ่งออยไม่เคย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ออยมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ เฟิร์นเคยเห็นออยผลักผู้หญิงด้วยนะ
หยุดบ้าสักทีได้ไหมฮะ
เฮ้ยทำไมเห็นแก่ตัวขนาดนี้วะ แค่ถามว่าทำไมไม่รับสายแค่นี้บอกไม่ได้เหรอ
แค่ไม่รับสายครั้งเดียวมันผิดมากหรอ
เออไง
เลิกโทรจิกเลิกโทรตาม
ออย ออย
เป็นอะไรปะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปออฟฟิศไปส่งให้เลยครับ
คุณครับ พอจะมีเครื่องมือเปลี่ยนยางรถไหมครับ
ผมมีครับ แต่ผมรีบมีธุระต่อ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเสื้อผมเลอะด้วย แค่นี้ก่อนนะครับ
ทำไงดีเนี่ย
มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
ขอบใจมากพ่อหนุ่ม จะเข้างานสายไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยครับผมขอหัวหน้าได้ยางแบนเหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวผมไปเอาอะไรที่รถก่อนนะครับ รอแป๊บนึง
โอ้ยจีบมันต้องนานแพ้ไอ้หนวด3 รุม 1ไปก็ได้
พ่อฝากเฟิร์นด้วยนะอาม พ่อเลี้ยงลูกสาวคนสวยเนี่ยมาอย่างดีเลยนะ พ่ออยากให้อามดูแลเฟิร์นต่อไปในแบบของอามนี่แหละ เพราะนี่เป็นรักแรกของลูกสาวพ่อ ที่พ่อประคบประหงมมาอย่างดีเลย พ่ออยากให้เฟิร์นมีอีกครึ่งชีวิตที่เป็นรักแท้
ถึงอาร์มจะดูปากร้ายเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเฟิร์นรู้ว่าอาร์มมาจิตใจดีนะ และอาร์มก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเฟิร์น แค่อาร์มมารักเฟิร์นได้เท่าครึ่งหนึ่งของคุณพ่อก็พอแล้ว
ได้ครับพ่อ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะดูแลเฟิร์นที่เป็นเหมือนครึ่งชีวิตของผม ให้ดีที่สุด
หากคิดจะรักหรือดูแลใคร ขอแค่ความจริงใจให้เต็มร้อยก็พอ
คุณย้ายมาอยู่กับจูนได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมรีบไปเลิกกับเขา แล้วก็มาอยู่กับคุณเลยนะรอผมหน่อยนะ ไม่เอาสิเฟิร์น ผมขอโทษ คุณคือตัวจริงของผมนะเฟิร์น ผู้หญิงคนนั้นอ่ะแทบไม่มีตัวตนสำหรับผมเลย
งั้นก็ไปเลิกกับมันนะสิ
นี่มันอะไรกันอ่ะ นี่คุณมีชู้เหรอ
เรียกว่าชูไม่ได้นะคะ เพราะเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
นี่มีอะไรอะคะโวยวายเสียงดังกัน
สวัสดีครับ ผมเป็นแฟนเฟิร์นครับ
ฮะ แฟน ผมก็แฟนเฟิร์น
อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเลือกได้คนเดียวสิคะอาร์มเพราะว่าบางทีเนี่ย อาร์มก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่โดนปัดทิ้งก็ได้นะคะ